โอเค สวัสดีครับ เรามาดูกันนะครับ คำถามที่ทางลูกค้าส่วนใหญ่ถามเนี่ยก็คือว่าบางทีแล้วเวลาใช้เครื่องพ่นหมอกควันไปสักพักหนึ่งเนี่ย พ่นเครื่องพ่นพ่นออกมาเป็นหมอกควัน บางทีก็จะพ่นออกมาเป็นน้ำหรือบางทีพ่นควันออกมาไม่เป็นควันขาวโพลนเรามาดูกันครับว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เนี่ยน่าจะตอบคำถามได้แล้วนะครับ
โอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดออกมาครับให้ดู จะเปิดฝาถังให้ดูครับเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยครับมันไปอยู่ก้น ตรงนี้ครับ น้ำไปอยู่ตรงก้นน้ำมันมันลอยถูกไหมครับ พอมันลอยเสร็จปุ๊บไอ้ท่อเราเนี่ยไปดูดตรงก้นขึ้นมาทำให้ดูดน้ำออกมาก่อน ทำให้ควันเนี่ยมันไม่มีวิธีไม่ต้องตกใจครับเรามีฝาถังตรงนี้ครับถ่ายน้ำมันกับน้ำออกมาได้เลยครับ ง่ายมากตรงนี้ ถ่ายออกมาครับชั้นบนเป็นน้ำมันนะครับชั้นล่างเป็นน้ำ
อ
เปิดเลืยครับ
ม
อย่านะฮะ ต้องไกลๆนิดนึงมันจะพุ่งไป ไม่ต้องตกใจครับถ่ายออกมาเลยครับ
ตรงนี้ก็คือว่าเป็นน้ำมันผสมกับตัว
น้ำยาแล้วก็น้ำครับ
น้ำยา แล้วก็น้ำนั่นเองครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องพ่นหมอกควันเนี่ยพ่นออกมาเป็นน้ำบ้างเป็นควันบ้าง หรือว่าพ่นไม่ต่อเนื่องนั่นเอง นี่แหละครับ ปกติแล้วน้ำมันเนี่ยจะเป็นสีดำเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของน้ำเข้าไปก็เลยเปลี่ยนสี
ใช่ ลูกค้าบางท่านถามมาเยอะกันเหลือเกินทำไม ไม่ติด ไม่มีควันนะครับ ตรงนี้เราใส่ ที่การแก้แค่นี้ครับถ่ายออกครับแล้วก็น้ำมัน ดีเซลครับใส่เข้าไป แล้วก็ฉีดพ่นตามปกติเลย นะฮะเป็นวิธีการแก้
โอเค นั่นคือวิธีการแก้ที่ถูกต้องนะครับ